โอ้สิไปไส
เดินเล่นครับ
ไปแต่งตัวรอแท้โอ้สวัสดีคร
ครับก่อนนะ ครับรัอกัน
บ สวัสดีครับจังได
ครับก่อน เอาสวัสดีครับรอกัน
อุ้ยตาโอ้
แม่จ๋านี่ผัดไทยเหรอ
คุณน่ะนักเรียนมาแล้วสวัสดีคะ
บาท ถามกันห่มดมึงดูจักบาท
อ
ยกืจักบาท
ม
แม่นกเอากระจก
เดี๋ยวแมวโอนให้
โอ้โอ้ยพุ่นน่ะเอ้ย
เดี๋ยวแม่โอนให้
พุ่นน่ะ
แปดสิบบาท
เอ้
แม่นกเดี๋ยวแม่โอนให้
ย <laughs> โอ
แม่อยากกินน้ำโค้ก
้
แม่ไป
<laughs>
นะ
ป๊าดโถสิแล้วเหรอตัวนี่
ว่าสิมุ่งมื้อนี้นะ
แม่นวะ
โลสิ่งบ่มาส่ง
<laughs> โอ้ห้องน้ำเขยลาวครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
โอ้
อิหยังก็
เอ็ดห้องน้ำเนาะนี่เนาะอื
ห้องน้ำครับ
ม
โอโอเวอร์ยังก็
อ่า over spec
โอเวอร์สเปคอีกแล้ว
<laughs> ใส่เล็กไงเล็กหนา
แต่ปานนั้นก็ยังได้ไม้ค้ำอยู่นะเบิ่งนะ
<laughs> แม่นบ่โอ
ย่าง้ลงจากวง
อืมโอ้แล้วล่ะตัวนี่
แล้วล่ะครับ
อืม
เหลือแต่นี่แหละ
เอ้า แปะบ่พอบ่
มันบ่พอครับเพราะว่ามันยืดออกเด้
โอ
ค้อนมันยืดเด้
้มันยืนค้อนดอกเนาะ
ยืดค้อนอีก
อืม
มันก็สิยั่งโตยิ่งเชิงชายอีกอันหนึ่งเส้นหนึ่ง
เออ
นี่นกใต้ตารางเถียงเขาเนี่ยตารางกระท่อม
อืม โอ้คัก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 ป๊าดโธ่อืมมาตรฐานเลยเนาะ
ร้านร้านค้าหน่อยเนาะ
โอ้ใส่เหล็กเพจอย่างดีตัวนี่
ฮะ
บ่ธรรมดาตัวนี้
งานลอยดิ
<laughs> งานเลย
งานลอยงานลอยตาหาเนี่ยก็ยังระดับน้ำ
แม่นบ่
มิลหนึ่งก็บ่ได้เนาะ
โอ
บ่ได้นองซะดอก
้
หลังน้อยๆหนึงคันเฮาบ่ได้ฉากเนี่ย
เออ
บ่ได้บ่ได้ดอกเฮาต้องเฮ็ดให้มันได้ฉากนั่นเห็นบ่โลงจอดรถเฮาหั่นดอก
เออ
เจ้าขี้เหล็กไปเมียนนำแน่นก
อือ อืมโอ้สร้างโหน่งปานนี้หากะพ้อตัวนี่สร้างโหน่งเนาะ
ใต้ใต้ตารางเถียงเลย ช่างในตำนาน
ป๊าดโถโถโถ
ช่างในตำนาน
<laughs> โอ้เหล็กบ่พอเนาะ
บ่พอเพราะว่า
อื ม
ตามจริงแล้วเฮาไอ้ เขาบ่ได้มาเขาเขารู้อยู่ว่าค้อนฟังละเอาเส้นหนึ่งกาวเอาเส้นหนึ่งค้อนห้าสิบ
เออ เออ
เขารู้อยู่ว่ามันเหลือค้อนอยู่นะครับ
อื
ที่นี่เขาเอามาเขาเอาเหล็กมาค้อนเบิ่งห้าสิบโอ้มันสั่นมันบ่เป็นตาเบิ่งอะนะ
ม เออ มันสันเนาะ
ครับมันบ่เป็นตาเบิ่งเขาก็เลย
อื
ต้องยืดออกครับอีกเจ็ดสิบเก้าเส้น
ม ก็เลยขยายออกเนาะ
ครับเหล็กเส้นหนึ่งเขาก็ต่อ้เจ็ดสิบเก้าเส้นบัดนี้เขาก็เลยต้องได้เพิ่ม
โอ โอ้ เป็นหกเมตรเจ็ดสิบเก้าหกเมตรแปดสิบเป็นตัวนี้
เขาได้เพิ่ม เขา เขาสิได้เพิ่มเหล็กอยู่ประมาณเส้น เหล็กแปร
อ่า
แปรนี่เอามาตัดใส่นี่
อืม
เอ้ยเส้นหนึ่งเต็มๆนี่คือเอาไว้ยิ่งเชิงชัยเนาะเอ้ยเอาไว้ยิ่งครอบ
เออ อืม
หนึ่งหนึ่ง
อืม
กับเส้นที่สองเอามาตัดใส่
โอ้ อื
เส้นเครื่องมันเอามาขายดอกเครื่องเส้นมันต้องได้ซื้อสองเส้น
ม <laughs> โอ
สอง้เส้นครับ
อืมเนาะ
กะสี
อืม แล้วอีหลีตัวนี่ สรุปทางข้างนี่ก็ สี่เมตรแม่นบ่
อะไรครับ
จันทันเนี่ย
จันทันนี่มันอยู่ที่ สามเมตรเก้าสิบ
สามเมตรเก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่าครับ
เกือบสี่เมตรเนาะ
เขาเอาซีบ่ได้เขามีประสบการณ์แล้ว
อืมแม่นบ่
คันเขาเอาซีเต็มปุ๊บ
เออ
ค้อนสังซ่อนค้อนอีกสิบห้าเส้นมันวะ
เออ
เขาก็จะได้ตัดใส่
อืม อ๋อ แม่นแม่นเนาะ
บานนี้
อืม
ค้อนเอาบ่ฮอดสิบห้าได้อยู่ปะ
ได้
เจ็ดเส้นได้ปะ
ได้ เจ็ดเส้นก็ได้
เพราะว่า นกตะลับเบ็ด
อืม
เพราะว่า เชิงชัยเขายังบ่ได้ตัดนะ มันยังเป็นแผ่นเดียว
อืม
ต่อเชิงชัยเขาก็ซื้อมาเขาไล่เป็นสามเมตรต่อแหลกเนาะ
เออ
เนาะเฮ็ดดูก็ให้เก่งไปเลย
อืม
ความผิดพลาดก็น้อยลง เห็นปะ
<laughs> แม่น
โอ้ เอาเดี๋ยวเด้อ ไปสิวัด
อืม โอ้มืดแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เนื่องจากว่ามาค่ำครับ
เอา สร้างนกสร้างไว้ตำนานเนาะ เพาะเนาะ
อืม
สามเก้าสามครับ
สามเก้าสาม อืม
สามเก้าสาม
อืม
สามเก้าสามก็จะเหลืออยู่เจ็ดเส้น
อืมได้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 
เอาสามเก้าสามนี่มันตะค้อนไว้เจ็ดเส้นเนาะ
อืม แมน
นี่ได้เยอะเนาะ
ได้ได้ได้
มันก็สิพอดีกับเชิงชัยสี่เมตรพอดี
แมนแมน
เขาสิบ่ได้ตัดเชิงชัย
แมนแมนแมน
เห็นป่ะครับ
แมนแล้ว
อืมแต่ว่าเขาต้องไปเอาเชิงชัยอีกสองแผ่นสี่อัน
อืม เชิงชายกับบ่พออีกติ
มันบ่แม่นบ่พอเลยครับ มันจริงๆมันต้องไปเปลี่ยน
อ
เขาเอาสามืเมตรมาเบิดเลยนะ
ม อ๋อสามเมตรติ
แต่ว่าเขาก็เก็บไปใส่งานใหม่ก็ได้
เออแม่นเนาะ
เขาก็ไปซื้อมาอีกสองอัน
อืม
อืม
โอ้เป็นชั้นเนาะ
สั้นเลย
ป้าโถ ทาสีละตัวนี่ โถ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 โอ้ ยังไงยังสวยเลยครับ ทาสีแล้วเรียบร้อยกะสิ ขั้นตอนต่อมาก็สิใส่เชิงชายครับผม แล้วก็จังมุงเนาะ โอ้ ทำการทาโดยช่างโหน่งครับ โอ้ สีขาวตัวเนี่ย อืม สีขาวนวลอุบเลย โอ้ซื้อเหล็กมาใส่แล้วเนาะ อืม ตัดออกหมดเลยบาดในต้นไม้ อืม ตัดต้นตะกบออกเลยบาดนี่โอ้ อืม โอ้ อย่างกว้างอย่างใหญ่ครับ ห้องน้ำเขยลาว เป็นห้องน้ำรองรับแขกนะครับเด้อ นี่ครับ บรรยากาศด้านหลังบ้านเพิ่นครับ โอ้ บ่ธรรมดาอีหลีตัวนี่เสี่ยนิพนธ์ เฮ็ดห้องน้ำไว้ แต่ตอนแขกบ้านแขกเมืองครับ ผู้เพิ่นมาเยี่ยมมายาม ห้องน้ำทางในก็มีดอกครับสองห้อง แต่อันนี้เพิ่นก็เอ็ดเพิ่ม โอ้ ความยาวนี่ เจ็ดเมตรครับ ความกว้างอยู่ที่สี่เมตร อืม โอ้ ใหญ่ยาวอาดลาดเลย เนื่องจากว่าจะเป็นสามห้องนะครับเด้อ เป็นสามห้องครับ หนึ่งห้องสองห้องสามห้อง ห้องน้ำสามห้องครับ อืม เป็นบรรยากาศยามแลงครับ มื้อนี้สกลนครบ้านเขยลาว อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดองศาครับ กำลังพอดีครับ บ่ร้อนบ่หนาว แต่ว่ายามกลางเว็นก็แดดอย่างเปรี้ยงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่น้อครับผม นี่เป็นสระหลังบ้านเพิ่นครับโอ้ ต้นหมอกต้นไม้ บ่ได้มาหลายเอ่ออาทิตย์แล้วสั่งโดดก็ได้ โอ้นี่เป็น บรรยากาศยามหน้าแล้งก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอ้ต้นมะพร้าว เป็นโรคบ่ คือแห้งคือเหี่ยวคือหักจั่งซี้น้อ มะพร้าวน้ำหอม นี่ครับ ใบแห้งใบหักเข้าเราก็ได้ เอ๊ะคือสิเป็นแบบนี้น้อ โอ้ ดอกแคเพิ่นบานแล้วตั่วนี่พุ่นน่ะครับ ดอกแคน้อยครับ ดอกแคน้อย ทางบ้านช่างโลดเอิ้นว่าแคกะทิครับ นี่ครับ แคกะทิ เอ่อเป็น เอ่ออันเดียวกันกับดอกแคเลยครับ แต่ว่ามันจะน้อยเนาะ จะพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับผม ดอกแค โอ้รู้สึกว่าเป็นลนครับ เป็นลน นี่ครับเบิ่งใกล้ๆทางบ้านพี่น้องเอิ้นเอ่อดอกแคกะทิคือกันบ่น้อครับผม นี่ครับ ดอกแคกะทิทางบ้านช่างโลดเอิ้นครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ สี่ต้นครับ นี่ต้นนี้เป็นดอกหลายกว่าหมู่ ดอกเพิ่นก็สิออกตามเงี่ยงตาม อ่าลำต้นแบบนี้ครับ นี่ครับ ไปลวกกินหนึ่งกินกับแจ่วครับ แซ่บครับ ดอกแคกะทิ อ่านี่มันบานแล้วครับ นี่บานแล้ว บานแล้ว บานกันลน พาพี่น้องชมบรรยากาศยามค่ำยามแลงครับ โคกหนองนาเขยลาวมื้อนี้ ขณะนี้ก็เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ ตะเวนท่านได้ตกดินอยู่ครับนะครับ ยังแดงยังคืงอยู่ตะเวนก็ได้ ทักทายไปยังคุณลุงอดุลครับโอ้ไม่ได้ทักทายหลายวันเลย เป็นยังไงเนาะคุณลุงเนาะ ทางนนทบุรีครับ ทางสกลนครฮ้อนครับยามกลางเว็น เอ่อ ยามเช้าๆจะหนาวจักหน่อยครับหนาวนิดเดียวครับหนาวเล็กน้อย คาดว่าก็จะหมดแล้วล่ะครับหน้าหนาว ที่สกลนครบ้านช่างโลด ทางนนทบุรีก็ คงจะร้อนเหมือนกันเนาะคุณลุงเนาะ ทางพุ่นดี บ้านคุณลุงปัทวีครับอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว เป็นยังไงเนาะคุณลุงเนาะทางพุ่น คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อครับผม บ่ได้ทักแชททักไลน์หลายวันเลยช่างโหลดก็ได้ ย้อนไว้ยากน้ำกาดน้ำงานครับ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอลาสำนีสักก่อนนะครับเนาะ พอกันคลิปใหม่ครับมื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้ครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่างโลดด้วยดีมาตลอด ถ่ายนี้กะมาที่วิ่งเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ